ทุกคนเหอ วันนี้เราจะมาทำข้าวหมกกัน ทำง่ายๆ กับเครื่องข้าวหมกสำเร็จรูปนัสรินนี่ เริ่มแรกก็เทเครื่องข้าวหมกลงไปในหม้อ แล้วก็ใส่น้ำ 500 ml คือใส่น้ำลงไปสักแก้วใหญ่ๆ นั้น แล้วก็เอาไก่หรือว่าเนื้อที่เราจะทำนั้นลงไปต้มกับน้ำเครื่องข้าวหมก ต้มไว้สักแป๊บนี่ทุกคนเหอ ประมาณ 5 นาที นี่ แล้วเครื่องของเขานี่ชาติหอมแรงนี่ ทำข้าวหมกไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ทำง่ายๆ นี่ทุกคนเหอ พอไก่เดือดสัก 5 นาทีแล้วก็ปิดไฟมาล้างสารกันเลย เครื่องข้าวหมก 1 ขวดต่อข้าวครึ่งกิโลนะทุกคนเหอ ล้างข้าวเสร็จเราก็เอาน้ำที่เราต้มไก่แหละเดียวอันใส่ลงไป แล้วเราก็แลน้ำกันนะทุกคน คือกะกะแลว่าข้าวบ้านใครหุงเท่านี้แล้วใส่น้ำเท่าใด ถ้าน้ำน้อยแรงเราก็สามารถเพิ่มน้ำลงไปได้ วัดปริมาณน้ำแลให้เท่าๆ กับที่เราหุงทุกวันนั้น ไม่ใช่ว่าใส่เท่าแต่เครื่องข้าวหมกแล้วไม่ใส่น้ำนี่ข้าวดิบนะทุกคนเหอ เห็นไหมอะ เราหุงกับหม้อข้าวง่ายๆ นี่ทุกคนเหอ ตั้งหม้อไว้แล้วก็มีเวลาไปนั่งโม้บ้านเพื่อน 2-3 ชั่วโมง <laughs> เอาไก่ที่เราต้มไว้แหละเดียวใส่ลงไป แลตาสีสวยนู เสร็จแล้วก็ไปหุงกันเลย ไปโม้บ้านเพื่อนก่อนสักแป๊บ ว่าจะไปโม้สักแป๊บ ไปหัวเช้าหลบมาวันเที่ยงเลยทุกคนเหอ <laughs> พอหลบเดินมาเดินเข้ามาก็หอมรุยๆ มาเลยนี่ พอมาเปิดฝาหม้อแล ฮายาลังกาสวยหามนู เฮ้ แล้วหอมนัดนี่ กลิ่นเครื่องเขาวัน ไห้ ได้กลิ่นข้าวหมกแล้วเหนื่อยข้าวเลยนี่ทุกคนเหอ ไปกินข้าวกันดีกว่า ก็มีน้ำจิ้มกันนะทุกคนเหอ ไว้กินไก่ทอด ไว้กินข้าวหมกนี่กินหรอยนี่ แล้วก็ใส่หอมเจียวของนัสรินลงไป นี่เสร็จแล้วน่ากินไหมอะทุกคนเหอ สนใจสั่งซื้อเครื่องข้าวหมกสำเร็จรูป หรือว่าแป้งหมักไก่ทอดสูตรหาดใหญ่ น้ำจิ้มรสเด็ดแล้วก็หอมเจียว สามารถกดสั่งซื้อที่ตะกร้าหน้าช่องได้เลยทุกคนเหอ เราทำกับข้าวไม่เก่งเรายังทำเป็นนี่ทุกคนเหอ ทำง่ายๆ ที่บ้าน ลองทำกินแลตา หรอยจังหู้นี่ ไห้ หยับเหนื่อยข้าว ไปกินข้าวแป๊บ